พูดถึงเรื่องวัคซีนพอดี เดี๋ยวจะไปคุยกันอีกสายหนึ่งครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าอยากได้วัคซีนทางเลือกทางเลือกจะมาไหมจะมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวไปคุยกันครับกับภาคีบุคลากรสาธารณสุขนะครับนายแพทย์สันติกิจวัฒนาไพบูลย์คุยกันซิว่าเรื่องของวัคซีนทางเลือกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สวัสดีครับคุณหมอสันติครับ
สวัสดีครับ
ครับได้ยินชัดนะครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับคืออย่างแรกผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนสงสัยหมดว่าวัคซีนที่ฉีดอยู่ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยกับเจ้าเดลต้าที่กำลังจะเข้ามามันป้องกันได้ไหมฮะ
เอาจริงๆก็ต้องตอบก่อนว่ามันป้องกันในเชิงความรุนแรงได้ หมายถึงว่ามันป้องกันทำให้ตัวโรคเนี้ยสามารถที่จะลดความรุนแรงทำให้ป่วยจากป่วยหนักรุนแรงเนี่ยอาจจะเป็นป่วยเบาลงได้ แต่สิ่งสำคัญของวัคซีนเชื้อตายครับหรือว่าซีโนแวคเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยป้องกันการแพร่ระบาด
ครับ อืม
ฉะนั้นพอถึงแม้คุณจะฉีดไปสองเข็มแล้วทิ้งระยะไว้หนึ่งเดือนเนี้ยครับแต่
อืม
ครับ
คุณก็อาจจะมีโอกาสติดเชื้อได้ แล้วก็ติดเชื้อนี้บางทีอาจจะไม่รุนแรงมากแล้วมันก็อาจจะมีโอกาสแพร่ไปยังคนรอบข้างคุณที่อาจจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเช่นคนในครอบครัวของคุณหรือว่าคนอื่นๆที่คุณได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันประมาณนี้ครับมันเลยทำให้มีข่าวออกมาว่ามีหมอที่ฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ยังมีโอกาสติดได้ครับ
อืม
ครับ
จริงๆวัคซีนทุกชนิดเนี่ยถึงฉีดไปครบสองเข็มแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าสำหรับประสิทธิภาพเนี่ยก็พิสูจน์มาจากงานวิจัยแล้วก็ผลการใช้งานทั่วโลกเนี่ยก็พบว่าตัว
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเนี่ยจะป้องกันการแพร่เชื้อได้ดีที่สุดอันนี้คือจากตัวอย่างของต่างประเทศหลายๆประเทศที่เขาจะเริ่มเปิดประเทศได้แล้วเนี่ยครับ
ครับ
อย่างเช่นของอิสราเอลของสหรัฐอเมริกาของออสเตรเลียอะไรเงี้ยครับส่วนของประเทศที่ใช้วัคซีนเชื้อตายเยอะๆเช่นชิลีหรือว่าของอินโดนีเซียก็เริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีการแพร่เยอะไม่ตัวเลขไม่ลดเลยเขาเลยต้องอาจจะเริ่มไปใช้วัคซีนตัวอื่นแทนเช่นตัวแอสตราเซเนกาหรือว่าตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เช่นไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยครับผม
คุณหมอคะ แปลว่าอย่างนี้เนี่ยมีปัญหาที่แผนการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาล ในตัวที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ถูกต้องไหมคะ
ก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลประมาทนะครับที่ไม่ได้จัดเตรียมที่จะร่างสัญญาหรือว่าจะออกมาจัดหาวัคซีนเหล่านี้เพื่อที่จะมาเหมือนเป็นวัคซีนที่เอามาใช้ร่วมกันกับวัคซีนที่เป็นวัคซีนหลักตอนนี้ก็คือแอสตราเซเนกากับซีโนแวคผมมองว่ารัฐบาลอาจจะคาดการประเมินต่ำไปหน่อยว่ามันจะไม่ระบาดรุนแรงขนาดนี้ครับทำให้เขาชะล่าใจแล้วก็ไม่ยอมออกมาพยายามเร่งที่จะนำเข้าวัคซีนเหล่านี้ซึ่งจริงๆวัคซีนพวกนี้มันก็มีการผลิตได้จำนวนจำกัด
อืม
ครับ
ซึ่งแต่ละคนแต่ละประเทศทั่วโลกเขาก็ต้องการนะครับมันเป็นที่ต้องการค่อนข้างสูงมากๆเพราะว่าหลายๆประเทศก็ยังมีการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงฉะนั้นมันเลยทำให้เรามองว่าเออรัฐบาลทำไมถึงไม่จัดหาวัคซีนที่มันมีหลากหลายรูปแบบเพราะว่ายอมรับว่าตอนแรกตอนก่อนช่วงปีก่อนเนี้ยเราอาจจะยังไม่รู้ว่าวัคซีนตัวไหนมันจะมีประสิทธิภาพดีหรือไม่ดีจริงๆเพราะว่ามันยังเป็นช่วงการทดลอง
ครับ
ในกลุ่มเล็กแต่พอเราเห็นถึง
อืม
แนวโน้มแล้วเนี่ยว่าเอ้ยมันมีการใช้งานแล้วมันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างออกมาชัดเจนมากขึ้นการงานวิจัยออกมาทุกวันนะครับฉะนั้นทำไมรัฐบาลถึงไม่เร่งจัดหาตั้งแต่ตอนช่วงนั้นตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนที่มันยังมีเวลาเพียงพอก่อน
ครับ ครับ
ที่จะเลยเถิดมาถึงทุกวันนี้ซึ่งพอเราจะมาเร่งหามันก็ค่อนข้างสายไปแล้ว
ครับ
ครับแล้วก็ประชาชนหลายๆคนก็ไม่มีโอกาสได้เข้าถึงวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
แบบ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนหรือว่า แอสตราเซเนกา ที่ยังส่งมอบไม่ยังยังไม่ได้ครบตามกำหนดการด้วยซ้ำครับ
เห็นเห็นว่าคุณหมอกับทางกลุ่มอาจจะมีการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องให้มีการนำเข้าวัคซีนทางเลือกโดยเฉพาะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เป็นอ่าเป็นต้องต้องต้องให้เครดิตกับทางสมาชิกในทีมครับเขาก็มีความคิดริเริ่มที่อยากจะมารณรงค์อะไรบางอย่างเพราะว่าเรามองว่าถ้าเราปล่อยสถานการณ์ออกไปเป็นแบบแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันคงจะแย่ลงไปถึงจุดวิกฤตมากกว่านี้คือจริงๆตอนนี้ก็คือวิกฤตมากแล้วครับแต่ว่ามันอาจจะวิกฤตได้มากกว่านี้
อืม
อาจจะต้องเป็นแบบที่คุณหมอเปิ้ลได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตมากขึ้นเพราะจากการที่เราไม่สามารถมีเตียงเพียงพอ
ครับ
ทางออกที่ดีที่สุดคือเราเอาวัคซีนที่สามารถคุมการระบาด
อืม
เช่น เอ็ม ไอ วัคซีนที่ตอนนี้มีประสิทธิภาพดีที่สุดในในณปัจจุบันนี้ครับเข้ามาเพื่อที่จะไปเป็นตัวช่วยในการลดการแพร่ระบาดอย่างอย่างกว้างขวางในปัจจุบันเพื่อที่จะลดจำนวนคนที่จะต้องไปใช้เตียงในโรงพยาบาลลงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ทางกลุ่มบุคลากรก็มองว่า แพทย์เองเนี่ยที่เป็นกลุ่มหน้าด่านหลายๆคนก็ยังได้รับวัคซีนที่เป็นวัคซีนซีโนแวคซึ่งมีประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำที่สุดในบรรดาวัคซีนทั้งหมดนะครับ
ครับ
คืออาจจะกันติดรุนแรงได้ป่วยรุนแรงได้แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะกันการแพร่เชื้อบางทีบุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็ไปแพร่ให้กับคนไข้คนอื่นก็ได้หรือรวมทั้งในทีมเองนะครับฉะนั้นเราเลยมองว่าอยากจะทำอะไรออกมาเคลื่อนไหวบางอย่างเพื่อที่จะสะท้อนเสียงของทั้งบุคลากรทางการแพทย์เองและประชาชนเพื่อให้ภาครัฐได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีคนที่เขาต้องการวัคซีน
โอ้โห ครับ ฮะ ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ไม่อยากเอามาเป็นทางเลือกไม่อยากเอามาเป็นแค่จำเป็นต้องเสียเงิน
อืม อืม
ที่จะฉีดเท่านั้นอยากให้เขาเอามาเป็นวัคซีนที่จะให้ประชาชนได้ฟรีๆเพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่จะรับการรักษาทางสาธารณสุขในในช่วงโรคระบาดนี้ครับ
ครับ ครับยังไงครับจะพบกับรัฐมนตรีว่าการไหมหรือว่าจะพบกับนายกหรือจะมีการคุยกับผู้ใหญ่ที่วางนโยบายยังไงบ้างไหมครับ
อืม
ตอนนี้ยังยังอยู่ในขั้นตอนประสานก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ถึงขั้นไหนครับ
ครับ
ก็มีการพูดคุยกับสมาชิกในสภาก็อาจจะมีการไปยื่นหนังสือที่สภาภายในสัปดาห์หน้าครับหรือว่าอาจจะไปยื่นกับทาง
ครับ
ของคนที่จัดหาวัคซีนคณะกรรมการการจัดหาวัคซีนเองหรือว่าองค์กรเภสัชหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการจัดหาวัคซีนก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะคุยกันในรายละเอียดต่อไปครับ
สัปดาห์หน้า ครับผมที่นี่
ใช่ครับอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้าครับ
เหลือเวลาสักประมาณนาทีหนึ่งครับคุณหมอสันติครับขออนุญาตพอคุณหมอบอกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ควรเป็นแค่ทางเลือกควรจะเป็นตัวหลักหลายคนพูดตรงๆฉีดซีโนแวคไปแล้วคงฟังแล้วเอะใจอ้าวฉีดไปแล้วสองเข็มครบแบบนี้ทำยังไงดีฮะในเมื่อกันแค่ติดหนักๆแต่ไม่กันการแพร่เขาจะมีทางเลือกยังไงกับคนที่ฉีดไปแล้วบ้าง
ค่ะ ก็ใช่อะสิ ค่ะ
ถ้าตามตามงานวิจัยมันยังไม่มีชัดเจนครับว่าฉีดซีโนแวคไปแล้วสองเข็มมันไปฉีดด้วยวัคซีนพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรแต่ว่าถ้า อันนี้อ้างอิงจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าผมนะครับ
ครับ
ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยสมมติติดเชื้อโควิดมาแล้วเนี่ยมีมีมีภูมิคุ้มกันจากธรรมชาติจากการติดเชื้อเนี่ยครับ
อืม
ครับ
เราสามารถไปกระตุ้นภูมิด้วยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งเข็ม
อืม
มันสามารถที่จะกระตุ้นภูมิได้ดีมากๆดีมากๆดีเพียงพอที่จะครบครอบคลุมเหมือนกับฉีดไฟเซอร์สองเข็มในคนที่ไม่เคยติดเชื้อ
ครับ ครับ
ส่วนวัคซีนซีโนแวคสองเข็มได้ฉีดมาเนี่ยก็สามารถที่จะปกป้องมีภูมิค่อนข้างใกล้เคียงกับคนที่ติดเชื้อมาตามธรรมชาติฉะนั้นก็เลยอาจจะ เหมือนกับอนุมานไปได้ว่าอาจจะใกล้เคียงกันในนั้นแต่ว่ามันก็ยังไม่มีงานวิจัยชัดเจนที่ออกมาครับก็อาจจะต้องลองศึกษาต่อไปว่าถ้าเกิดว่าฉีดซีโนแวคมาแล้วสองเข็มแล้วไปกระตุ้นอีกด้วยวัคซีน
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันจะได้ผลอย่างไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เอ่อพอดีเราได้ขยายเวลามานิดหนึ่งนะฮะคุณหมอครับก็ถามอีกนิดก็แล้วกันถ้าสมมุติว่า
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
อา
ส่วนตัวผมมองว่าจริงๆควรจะต้องกระจายวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดเอาอย่างนี้ก็คือถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
ก็ควรต้องกระจายวัคซีนที่มีให้มันมากที่สุดก่อนอย่างน้อยคือแอสตราเซเนกาที่ก็มีประสิทธิภาพ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าแต่ว่าก็คือไม่ได้แย่ครับคือสามารถป้องกันการแพร่ระบาดได้ระดับหนึ่งแล้วก็ในสายพันธุ์เดลต้าก็คือค่อนข้างป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ครับ อืม
ก็ควรจะต้องกระจายตัวแอสตราเซเนกาให้ได้มากที่สุดซีโนแวคก็เอามาเสริมทัพได้แต่ว่าไม่ควรจะต้องเป็นวัคซีนที่เอามาเป็นหลักหรือว่าไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าแล้วเพราะว่าประสิทธิภาพอย่างที่เห็นว่ามันก็มีหลายๆประเทศที่เห็นนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าสถานการณ์มันคงจะอยู่ในช่วงวิกฤตไปอีกสักพักหนึ่งเลยจนกว่าจะมีมาตรการที่เด็ดขาดจากภาครัฐออกมาครับ
ครับถ้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ได้จริงๆซึ่งอาจจะมีการต้านสายพันธุ์เดลต้าได้ดีกว่า บุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโรงพยาบาลเอาอยู่ไหมครับ
ในปัจจุบันก็ก็ถือว่ายังพอได้ครับแต่ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรเพราะว่ามันก็มีการใช้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงนี้ทุกโรงพยาบาลก็ต้องเตรียมรับมือกับตัวโควิดโรงพยาบาลใหญ่ๆอาจจะพอมีครับโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพ
ครับ ฮะ
แต่โรงพยาบาลเล็กๆเช่นถ้าสมมติถ้ามันกระจายไปตามต่างจังหวัดมันจะมีโรงพยาบาลชุมชนที่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กอาจจะมีเตียงแค่สามสิบเตียงหกสิบเตียงครับผมว่าอาจจะไม่เพียงพอแน่ๆเพราะปีที่แล้วของการระบาดเนี้ยโรงพยาบาลที่กระทบมากที่สุดคือโรงพยาบาลเล็ก
ครับ
โรงพยาบาลที่มีบุคลากรค่อนข้างน้อยแล้วก็ขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆอยู่แล้วก็จะมีโอกาสกระทบแล้วก็ตรงนี้แหละครับจะเป็นวิกฤตที่จริงๆเกิดขึ้นมาครับ
อ่า ครับ ฮะ คุณหมอ คุณหมอครับอันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วเอ่อเมื่อวานมีข่าวบอกว่าคนที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับทางกระทรวงอาจจะมีผลกระทบกับการไปเรียนต่อเฉพาะทางกับการทำงานคุณหมอบอกเปิดหน้าแล้วเดี๋ยวจะมีไปพบผู้ใหญ่ด้วยกังวลกับผลกระทบที่จะตามมาเรื่องของอาชีพไหมฮะ
เอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรเลยในการที่จะออกมาพูดถึงข้อมูลข้อเท็จจริงอะครับแล้วจริงๆเราเป็นกลุ่มที่ออกมาพูดในเชิงของให้ให้ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อที่จะ ให้ประเทศสามารถเดินก้าวต่อไปได้
ครับ
เราอยากส่งเสียงตรงนี้ครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่อยากให้มีกระดูกสันหลังมาพูดกันจริงๆเพราะว่าการพูดถึงเรื่องโรคระบาดเพื่อที่จะให้ประเทศสามารถเดินหน้าต่อไปได้มันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ร้ายแรงรุนแรงเลยมันเป็นการให้ข้อมูลข้อเท็จจริงในกับประชาชนแล้วก็เป็นการทำให้ประเทศสามารถเปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันตามกรอบของที่นายกท่านวางไว้เนาะสุดท้ายผมมองว่าอยากให้ทุกคนออกมาส่งเสียงครับเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาพูดคุยกันผมว่าสิ่งนี้มันควรจะต้องเกิดขึ้นในสังคมไทยงานวิชาการไม่ควรถูกปิดบังด้วยภาครัฐครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอสันติกิจวัฒนาไพบูลย์นะครับเป็นภาคีบุคลากรสาธารณสุข
ค่ะ
อะไรที่จริงอะไรที่จำเป็นควรจะต้องพูดก็ต้องพูดอ่ะหมอว่าแบบนี้
อืม